สวัสดีครับ ผมหนุ่ยรถใหญ่นะครับฝ่ายขายรถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่บริษัทอีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวรถบรรทุกนะครับ อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้วันที่ 14 นะครับ สิงหาคม 2566 นะครับ ก็หลังจากปิดช่วงวันแม่นะครับ ก็วันนี้บริษัทเปิดทำการปกตินะครับ ก็จะมารีวิวนะครับรถบรรทุก 6 ล้ออีกแล้วนะฮะส่วนคันนี้นะครับคันที่จอดอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นรถบรรทุกรุ่น FR 210 แรงม้านะครับ ซึ่งช่วง นี้นะครับจะมีลูกค้าถามกันค่อนข้างจะเยอะมากเหมือนกันนะครับเพราะว่างานหลักนะครับลูกค้า ใช้วิ่งงานขนส่งนะครับ แต่สำหรับคันนี้ก็จะเป็นติดตั้งพิเศษมาคือจะมีลิฟต์ฝาท้ายด้วยนะครับ แล้วก็ตู้ 10 บานนะครับ ลูกค้าโจทย์นะฮะลูกค้าเอาเป็นทุก น้ำเป็นแพ็คนะครับขึ้นกับรถขึ้นยังไงใช่ยังไงเดี๋ยวไปอธิบายต่อนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น FR ช่วงยาวนะครับ210 แรงม้านะครับ ก็ปกติจะมีให้เลือก4เมตร3นะครับ ส่วนใหญ่ก็ต่อดัมตัว5เมตร6ก็สั้นกว่านี้นิดนึง ส่วนคันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว6เมตร5นะครับ มาดูภายหน้าภายในด้านหน้าภายในกัน ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นภายในนะครับก็จะมีเบาะนั่งนะครับ3ตำแหน่งด้วยกันนะครับ ก็ซ้ายกลางขวานะครับ ส่วนด้านคนขับนะครับจะพิเศษหน่อยก็คือจะมีเขาเรียกว่าเบาะนั่งเป็นแบบถุงลมนะครับ ก็จะมีโช้คไฮดรอลิกอยู่ด้านล่างนะครับ ก็เวลาคนขับขึ้นไปขับ ก็จะปรับความสูงต่ำตามน้ำหนักของคนขับ แล้วก็ที่มีเพิ่มมาคือกระจกซ้ายขวานะครับ เป็นแบบไฟฟ้าพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ถุงลมนะครับนิรภัยนะครับ SIS Airbag นะครับ ก็ช่วยในการขับขี่นะฮะกรณีที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ ป้องกันนะครับการกระแทกของคนขับไปกระแทกกับพวงมาลัยนะฮะตัวนี้ก็จะมีถุงลมมาให้ด้วย ก็ถุงลมก็กางเหมือนกับรถยนต์ทั่วไปนะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นแบบไหนนะครับ สี silver นะครับเป็นกรอบตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้ความเร็วของตัวรถ แล้วก็ จุดไข่ปลาเนี่ยตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ จากเข็มเมื่อก่อนจะเป็นเข็มคล้ายเข็มน้ำมันตัวนี้ก็จะเป็นแบบจุดไข่ปลา จุดไข่ปลาเนี่ยก็คือ แรงดันลมนะครับ ขีดบนก็แรงดันล้อหลังนะครับ แรงดันลมล้อหน้านะครับ ถ้าเกิดรั่วล้อหลัง นะครับ ตัวล้อหน้าก็ยังทำงานอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เลขไมล์ นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวความร้อนนะครับ เครื่องเสียงนะครับ วิทยุ CD MP3 นะครับ ก็ยังเป็นสามารถที่จะเสียบ USB ได้ด้วย นะครับ ตัวนี้ก็เครื่องเสียงรุ่นปัจจุบันแอร์นะครับ ปรับได้หลายทิศทาง นะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะมี ช่องเสียบ USB นะครับสำหรับชาร์จโทรศัพท์ ตัวนี้ก็ใช้ได้ นะครับ พี่คนขับก็เผื่อว่าเดินทางไกลก็ได้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็จะมีช่องเก็บของด้านข้างนะครับ มี ด้านบนซ้ายกับขวานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะมีไฟ LED รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ไฟ LED มาให้กับโรงงานมาจากโรงงานเรียบร้อยทุกรุ่น นะครับ อันนี้ยังไม่ติดฟิล์มทีนอนะครับ ก็กระจกข้างซ้ายขวาครับเหมือนที่แจ้งไปแล้วเซ็นทรัลล็อกนะครับที่จุดบุหรี่ก็อยู่ด้านข้างนะครับตัวนี้ไม่ใช่จุดบุหรี่ที่เก็บ นะครับขยะเล็กๆเดี๋ยวมาที่เก็บบุหรี่ นะครับประมาณนี้ส่วนเกียร์นะครับ MZW6P นะครับเป็นเกียร์ของ10ล้อใหญ่ก็เป็น6เกียร์ เดินหน้านะครับพร้อมเสื้อเกียร์แบบอลูมิเนียม นะครับ ก็แข็งแรงทนทานครับ ช่วยในการเปลี่ยนน้ำมันด้วยเพราะว่าตำแหน่งเกียร์ซ้ายเป็นแบบ overdrive นะครับตัวนี้ ภายในก็จะประมาณนี้ครับ3ตัวนะครับเบาะ โอเคเดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันบ้าง สวัสดีครับ ลูกค้ามา เอาคันนู้นมาคันหนึ่ง เดี๋ยวให้ชูคันนี้ก่อน คันนี้ก็ FXZ 360 แรงม้านะครับ หน้ากีก้าอู่ชุนชัยนะครับตัวถังแบบอลูมิเนียม ฝาข้างอลูมิเนียม นะฮะ หัว6 เมตร 3แต่งมาด้วยนะฮะมีท่อด้วย นะท่อ7ปากนะครับรอชุก เดี๋ยวค่อยมารีวิวคันนี้กันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นนะครับโลหน้าด้วย เริ่มลายปากครับ หน้ากีใกล้หน้ากีก้านะครับ กระจกชุดใหญ่ ไฟสปอตไลท์นะครับ3แถว ปานาเด้12 ดวงนะครับกันชนยื่นหน้า ข้างล่างก็สปอตไลท์แถวหนึ่งพร้อมมิชลินนะฮะตั้ง5ตัวเนี่ย โอเคนะครับเข้าเรื่องกันต่อนะฮะตอนนี้ สำหรับรถบรรทุกในรุ่นของ FR นะครับเหมือนที่บอกไปแล้วก็จะมีอยู่3แบบให้เลือก ก็มีความยาวที่5เมตร6 4เมตร3 5เมตร6 6เมตร5นะครับคันนี้6เมตร5นะครับเป็นต่อตู้ นะครับก็จะมี ติดตั้งหมวกนะครับ ขากระจกนี้ standard โรงงานนะครับแล้วก็จะมีไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับไฟ LED ประตูแอร์เหมือนกัน นะครับ กระจังหน้าแบบสีเทา matte silver นะครับแล้วก็ผมเสริม ตัวสปอยเลอร์ด้านล่างให้กับลูกค้าไป นะครับ ก็ปัจจุบันนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องทุก 10,000 กิโลนะครับ ผิดทุก 20,000 กิโลเมตรนะครับหรือ 6 เดือนครั้งอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน นะครับ ข้อดีของตัว6เมตร5นะฮะ ล้อเนี่ยเขาเปลี่ยนมาให้เลยนะครับเป็นแบบของยาง Bridgestone นะครับ ขนาดก็อยู่ที่ 9.5 R 17.5 นะครับเป็นล้อแม็กยางเรเดียน นะครับมาเรียบร้อยทั้ง 7 ลูกรวมยาง spare ด้วย นะครับตัวนี้ก็ หลังหัวเก๋งก็ล็อกหัวเก๋งปกติครับน้ำยาหล่อเย็น น้ำมันพวงมาลัย power การกระแทกถังน้ำมันครับทั้งด้านซ้ายด้านขวา ตู้นี้ยาว 6 เมตรครับกว้างอยู่ประมาณ2 เมตรกว่า สูงอยู่ประมาณเฉลี่ยประมาณ2 เมตรกว่าเหมือนกัน นะครับก็คือเป็นตู้แบบ เปิดฝาข้างได้ นะครับตู้เปิดฝาข้างได้ ไม่มีเสาตรงกลางนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มมาคันนี้จะมีเพิ่มเป็นแบบ ฝาท้าย ลิฟต์นะครับเป็นแบบลิฟต์ยกขึ้นลงได้ นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เดี๋ยวต้อง ค่อยมาอธิบายให้ดูนะครับเพราะว่าลิฟต์แต่ละรุ่นการเปิดการใช้งานเนี่ยจะไม่เหมือนกัน นะครับอย่างคันนี้เขาจะต้องมีสวิตช์เปิดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างสำหรับตู้ นะครับก็จะมีปลดล็อก ปลดให้หมดเลย ปลดแขนกัน เราค่อยปลดทีละอันครับ6 เมตร 5 210แต่ว่าบางทีลูกค้าบอกว่าเอาจะตู้สั้นเนี่ยก็สั่งได้เหมือนกัน ตู้นี้นะครับต่อด้วย U3M นะครับ ต้องค่อยๆเปิดทีละข้างเงี้ย ปลดล็อกก่อน ก็จะมีตัวขาล็อกอยู่ข้างล่างด้วยเหมือนกันนะครับ ข้างล่างข้างบนสองข้างเลย ปึ๊บ โอเคเปิดแล้ว นี่ครับภายใน ตู้ก็จะไม่มีแบบเสากลางนะครับ ไม่มีเสากลางถ้าเราเปิดก็คือ ทะลุหมดเลยครับฝั่งนู้นก็คือเปิดได้รอบเลยไม่มีเสากลาง นะอันนี้ลูกค้าฝากของไว้ด้วย นะครับเหมือนกับตัวนี้เดี๋ยวผมลองเปิดอีกข้างหนึ่งให้ดู ปึ๊บ นอกจากเบาะนั่งคนขับจะมีถุงลมแล้วกระจกไฟฟ้าแล้วเนี่ยรุ่นใหม่นะครับเปลี่ยนไฟหน้าใหม่แถมยังถ้าเป็นตัว6 เมตร 5เนี่ย นะครับก็จะมี เขาเรียก ถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันก็ขนาด200 ลิตร มาให้ด้วย นะครับ อันนี้ผมเปิดตรงกลางเนาะ นี่ก็จะกว้างแบบนี้เลยครับ จริงๆถ้าด้านนู้นก็คือเปิดทะลุถึงกัน ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา นะครับนี่ฝาข้าง ท่านใดสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับที่หน่วยรถใหญ่นะครับฝ่ายขายรถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่ บริษัทเดียวสวนน้ำมันเซลสาขากระบี่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ